War นี้มันเป็นเบสบอล เบสวอลเล่นกับเพื่อน นะจ๊ะ พอเลย แป๊บนึงนะ รอเพื่อนมาก่อน แป๊บนึง กำลังไล่ถามมันอยู่ ถามมันกำลังมา กำลังมา กำลังมา อยู่นี่ อยู่นี่ อัดอยู่ อัดอยู่จ้า อัดอยู่จ้า แป๊บหนึ่ง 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 คนอยู่บ้านก็เลยได้เสียงเยอะ แป๊บหนึ่งนะ คนเยอะ คนเยอะ คนอยู่บ้านเยอะเลยมีคนคุยไง ปากมันเยอะ ไป ไป ไป
ไม่เอา ไม่ไป
ไป ไป ไป
ว่าง
ไปกันเลย มีคนอยู่บ้านเลย มีคนคุย
นี่ไม่ดำเดินเล่เลยไม่ใส่ถุง
โอเค ไป อยู่สีเดียวกัน ไม่ได้อยู่สีเดียวกัน นะ ไม่ได้อยู่สีเดียวกัน
พวกนั่นนะ พวกอะไร พวกการ์ตูนนั่น
ไม่ได้อยู่สีเดียวกัน อย่าฆ่ากันก็แล้วกัน
ไอ้ซะก็ไม่ดังเซอร์ จานดาวเทียม แบบซักผ้า จานดาวเทียมเนี่ย เซอร์
มีคนคุย
ป้าใหม่ป้าซื้อแล้ว
มีคนคุย มีคนคุย เยอะแยะเลย คอหอยดัง คอหอยดัง โอเค ไป ไม่ ไม่นะ ตก ตก ทางไหนวะ ด่วนเลย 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 กด กด What the
ให้มาอยู่ในป่าที่ไม่ป่าโกเก๋ที่ไม่รู้ว่า
What is the meow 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 meow
วัดตรงแล้วตรงแล้วเรา ไม่อยู่ในกว่าเรียนกันเองนะ
เมียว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  เมียวเมียวเมียวมีคนอยู่เยอะ โอเค มีคนอยู่เยอะ นี่ประมาณอีก5 นาที 5 นาทีเหรอ ได้เดี๋ยวค่อยโทรคุยกันแล้วกัน นะ คนอยู่บ้านเยอะเลย ไม่ได้คุย โอเคนะครับผมไม่ใช่ครับ โอเคนะจ๊ะ มาอันดับแรกก็ต้องมีเลยคือ กดผิดอันก็จะเอาอันนี้แต่ก็ไม่ได้เอา32 32โอเคจัดไป เราจะมาจัดการก่อนจ้ะ มีพวกชอบบินเตียงระวังให้ดีกูจะบินกลับ มาดูดิเราจะชนะไหมถ้า เวลาอัดคลิปหมดก็ต้องขอโทษกันด้วยนะคะเพราะมันไม่ได้น่าขนาดนั้นหรอก ค้างแป๊บหนึ่ง นะ เอาดาบกัน เอาไงดี แป๊บ นึง หมด เธอเฝ้าฐานนั้น โอเคนะ โอเค ยังไม่ตาย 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 นี่ก็กี่นาทีละ โอ้ ดู 2 นาที โอ้ย เราตายแน่ ตายแน่ ตายแน่ครับ คราวนี้แหละ มา คุณน้องเขียว มา พี่จัดให้ กำลังบุก ชีต โอ้ ชีต มึง เจอดี ว่ากูจะไม่มีนั่นก็เถอะ มา เจอกู แลกไว้เอา ไม่ใช่ละ ที่ขุด ที่ขุด เนี่ยได้ไหม ไม้ละกัน เอาไม้มา ลืมไปเลยที่ต้องมีก็คือที่ขุด เปรตชี้หาย อ้าว อ้าว ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ รอเวลามาหมด ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าชอบมากกด Subscribe ไม่ทำคลิปใหม่กันด้วยนะจ๊ะ